ภัยพิบัติในประเทศไทยมีทั้งภัยที่เกิดจากธรรมชาติและเกิดจากการกระทำของมนุษย์จากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงปัญหาความเสื่อมโทรมของระบบนิเวศความผิดเพี้ยนของฤดูกาลและอีกหลายสาเหตุโดยเฉพาะภัยพิบัติที่ประเทศไทยกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้คือสถานการณ์ภัยแล้งที่จะต่อเนื่องระยะยาวจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศและภัยพิบัติมหาวิทยาลัยรังสิตมองว่านอกจากประเทศไทยจะประสบปัญหาภัยแล้งในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ประเทศไทยอาจเผชิญกับปัญหาภัยแล้งและปัญหาอุทกภัยครั้งใหญ่เนื่องจากโลกจะเข้าสู่ปรากฏการณ์ลานีญาโดยจะส่งผลกระทบให้ประเทศไทยมีปริมาณน้ำฝนที่สูงขึ้นมากกว่าปกติอาจส่งผลต่อภาวะน้ำท่วมในหลายพื้นที่จึงอยากเตือนให้ประชาชนชาวไทยติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมรับมือได้อย่างทันท่วงที
หลังจากกรกฎาคมปีหน้าเราก็จะกลับมาเป็นโหมดปกติ และจะเข้าไปสู่โหมดของปีเปียกลานิญา นะฮะเพราะฉะนั้น ในปลายปีหน้านี้ฝนจะดี นะสิงหากันยาตุลานี่ฝนดีแน่นอนนะเพราะฉะนั้นเกษตรกรเองเนี่ยที่ปลูก ข้าวเนี่ยก็จะต้องกังวลว่าในที่ลุ่มต่ำเขาอาจจะท่วมได้ เพราะฉะนั้นต้นปี หกสิบ เป็นต้นไปเนี่ยก็ต้องติดตามสถานการณ์ว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นในเดือนพฤษภาปี หกสิบ เนี่ยจะเป็นตัวตัดสินว่าปลายปี หกสิบ จะเกิดน้ำท่วมใหญ่หรือไม่
สำหรับมาตรการที่จะช่วยในเรื่องของการรับมือกับภัยน้ำท่วมคือต้องมีการหาพื้นที่พักน้ำหรือที่เรียกว่าโครงการแก้มลิง รวมถึงต้องมีการสร้างอ่างเก็บน้ำทั้งขนาดเล็กขนาดกลางให้ได้มากที่สุดเพื่อกักเก็บน้ำในฤดูฝนและเป็นแหล่งสำรองน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้งส่วนพื้นที่เขตเมืองที่เต็มไปด้วยการก่อสร้างและการขยายตัวของเมืองได้ขาดการวางแผนพื้นที่รับน้ำมักจะประสบปัญหาน้ำท่วมและระบายน้ำไม่ทันแนวทางแก้ไขควรที่จะรื้อระบบคูคลองและพื้นที่เก็บน้ำให้มีสัดส่วนที่เหมาะสมกับการขยายตัวของเมืองด้านรองอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมองว่าการเตรียมพร้อมเป็นปัจจัยสำคัญซึ่งการบริหารจัดการสาธารณภัยของประเทศไทยแบ่งได้เป็นสามระดับคือเชิงรับมุ่งบรรเทาความเดือดร้อนและบรรเทาทุกข์เบื้องต้นเชิงรุกมุ่งเน้นการป้องกันการลดผลกระทบการเตรียมความพร้อมและการป้องกันอย่างยั่งยืนประชาชนควรมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินซึ่งการจัดการภัยพิบัตินั้นคนในชุมชนต้องร่วมกันคิดวิเคราะห์ความเสี่ยงภัยในชุมชนจะทำแผนเสี่ยงภัยกำหนดเส้นทางและพื้นที่อพยพในกรณีจำเป็นร่วมเฝ้าระวังดูแลป้องกันเพื่อหลีกเลี่ยงความรุนแรงของภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต
และขณะนี้ก็มีความพร้อมในเชิงแผนเชิงโครงสร้างองค์กรในการจัดการนะครับสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะฝากคือความพร้อมภาคประชาชนระยะยาวนี่แหละครับคือความเข้มแข็งของของชุมชนนะฮะถ้าเราสามารถทำให้ชุมชนเนี่ยเข้าใจแล้วก็ตระหนักนะฮะแล้วก็มีส่วนร่วมในการจัดการสาธารณภัยนะครับตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุนะฮะแล้วก็ขณะเกิดเหตุหรือหลังเกิดเหตุนี่นะครับเราก็เชื่อว่าที่เราสามารถที่จะลดความสูญเสียจากภัยพิบัติต่างๆได้ครับ
ภัยพิบัติภัยทางธรรมชาติ จุดเริ่มต้นของการแก้ต้องเริ่มจากการให้ความรู้แก่ประชาชน รวมถึงหน่วยงานทุกภาคส่วนต้องมีส่วนร่วมในการเตรียมพร้อมรับมือและช่วยกันหาแนวทางป้องกันเพื่อลดความเสี่ยงและความรุนแรงที่อาจเกิดขึ้น